8 เคล็ดลับแก้ปัญหาฝ้าแต่งหน้าไม่ติดหลายคนนะคะ เกิดปัญหาเรื่องของฝ้าขึ้นมา แล้วก็ปัญหาเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยโอ้โหทาครีมทาแป้งอะไรก็ไม่ติดไม่เนียนเลย วันนี้เราจะมาบอกถึงสาเหตุและวิธีแก้ไขกันค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะกับสาเหตุแรกค่ะ เกิดจากการที่เรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนเนี่ยบ่งบอกเลยทำให้ผิวเราสุขภาพดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการนอน ถ้าใครนอนหลับไม่สนิทนะคะ หรืออดหลับอดนอน อดนอนจนถึงแบบว่ากลางค่ำกลางคืนเราก็ยังไม่ได้พักผ่อน พักผ่อนได้ไม่ถึง 6 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้จะทำให้ผิวเราแห้ง ขาดความชุ่มชื้น ริ้วรอยมาฝ้ากระชัดค่ะ ปรับเลยนะคะ วิธีแก้คือปรับที่การนอน นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ข้อที่ 2 ค่ะ เกิดจากการดื่มน้ำน้อยเกินไป น้ำดื่มเนี่ยสำคัญมากๆ ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ดีท็อกของเสียออกไปด้วย แต่ถ้าใครดื่มน้ำน้อย เช็คเลยนะคะ จะเกิดปัญหาผิวแห้ง ก็ต้องดื่มให้ได้วันละ 2-3 ลิตรค่ะ 3 นะคะ เกิดจากปัญหาผิวหน้าที่มันเกินไปมันเกินไปก็คือรูขุมขนกว้าง ปัญหาตรงนี้เนี่ยหลายคนไปแก้ไขด้วยการไปสครับหน้า แต่การยิ่งไปขัดหน้าเนี่ยจะทำให้รูขุมขนยิ่งเปิดกว้าง แล้วก็ไปรับพวกสิ่งสกปรกมาอยู่เกาะอยู่บนใบหน้า ก็จะทำให้เกิดปัญหาสิวถัดมาได้ แน่นอนเราก็ไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ก็ควรจะงดเว้นการสครับไม่สครับหน้าบ่อยเกินไป แล้วก็หาผลิตภัณฑ์นะคะบำรุงเพื่อกระชับรูขุมขนด้วย 4 ค่ะ เกิดจากปัญหาผิวหน้าแห้งเกินไป ผิวหน้าแห้งก็ต้องเติม moisture ลงมานะคะ การดื่มน้ำคือวิธีการหนึ่ง การเติม moisture บำรุงผิวคือวิธีการหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องสิว เขาจะใช้พวกยาแต้มสิว กินยาลดสิว สิ่งเหล่านี้ทำให้ผิวแห้งได้ ถ้าเกิดว่าใครแต้มสิวแล้วสิวหาย อันนี้ต้องบอกเลยหยุดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ต่อแล้ว ถ้าเกิดยังทาต่อจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเกิดลอกแห้งเป็นขุยได้ การกินยาเช่นกัน สิวหายแล้วก็ไม่ต้องกินต่อแล้วค่ะ 5 นะคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยอยู่ในห้องแอร์นานเกินไป การที่เราทำงานอยู่ห้องแอร์ก็ความชื้นถูกชะออกไป วิธีแก้นะคะ ก็คือเราหาเครื่องทำไอน้ำก็ได้อยู่ในบ้านหรือในออฟฟิศของเราเนี่ยสามารถทำให้พอไอน้ำมันขึ้นมาเนี่ยผิวเราก็จะชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็หาครีมโลชั่นต่างๆ มาทาบำรุงผิวแล้วก็บำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ ถัดมาข้อที่ 6 ค่ะ เกิดจากการที่เราเนี่ยตากแดดอยู่บ่อยๆ การตากแดดอยู่บ่อยๆเนี่ย UV ทำร้ายผิวทำให้ผิวเราเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ ก็ควรจะเลี่ยงนะคะ ยิ่งใครมีปัญหาฝ้าอยู่ไม่ควรวิ่ง หรือว่าไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้งตากแดดจัดๆค่ะ เลี่ยงได้เลี่ยง และข้อที่ 7 นะคะ เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ทาบำรุงหรือทาน้อยเกินไป แน่นอนว่าเราอยู่บ้านบางทีเราก็ขาดวินัยในการทา หรือว่าเรามองข้ามไปว่าอุ๊ยอยู่บ้านอาจจะไม่จำเป็นนะต้องทาครีมกันแดด หรือว่าครีมบำรุงหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ผิวเรายังต้องการการบำรุงอยู่เสมอ moisture ยังต้องการ ยิ่งใครอายุ 40 บวกค่ะ มอยเจอไรเซอร์เนี่ยการบำรุงหรือว่าการให้ความชุ่มชื้นยังจำเป็นนะคะ และสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 8 ก็คือเราไม่ทาครีมกันแดดนั่นเอง หรือทาน้อยเกินไป ปัจจัยตรงนี้เนี่ยสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าครีมกันแดดคือตัวที่จะมาป้องกันผิวเราจาก UVA UVB แสงสีฟ้า พวกนี้เนี่ยเป็นสาเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ ใครที่ทาบ้างไม่ทาบ้างหรือทาน้อยเกินไปก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดด วิธีการแก้ไขทาครีมกันแดดชนิดครีมให้ได้ 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ และถ้าใครเป็นฝ้ามีกิจกรรมที่จะต้องโดนแสงแดดแสง UV เนี่ยก็ควรจะทากันแดดซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมงด้วย ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาฝ้าอยู่ตอนนี้กลุ้มใจเลย ฝ้าเต็มกระเต็ม ทาครีมทาแป้งไม่ติด อยากจะหากันแดดดีๆไว้ใช้ด้วย เกดอยากแนะนำชุดดูแลฝ้าของKETHYมีด้วยกัน 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนนะคะ ตัวแรกเลยที่อยากจะแนะนำคือที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน แล้วก็ในเรื่องของการเติมน้ำให้ผิวเขาจะกักเก็บน้ำได้ถึง 72 ชั่วโมง ยกกระชับผิวลดริ้วรอย กระชับรูขุมขนด้วย แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกร้านเวลาออกแดด ใช้เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการทาครีมกันแดด ใครที่ทาแล้วเหนียวเนอะหนะแนะนำตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม แล้วก็สุดท้ายนะคะ สบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงค่ะ ชุดนี้เซ็ตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ทักเกตได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ